สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนูไส้กรอกทรงเครื่องด้วยจ้ะนี่ นี่อู้น่ากินมาก อันนี้อบเอาด้วยค่ะ กะน้ำพริกปลาร้าผัดด้วยจ้ะของแบรนด์แลบโซ่นะจ๊ะบายลีน่าเนาะโอ้ยแซ่บด้วยค่ะ มากับลวกผักหลายๆค่ะ ลวกข่าอ่อน นี่ น่ากินมาก หอมมาก หอมเครื่องแห้งพี่น้องข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆหอนๆอันนี้เพิ่นมีกระปุกใหญ่กระปุกน้อยด้วยค่ะพี่น้อง กระปุกใหญ่1กระปุก 250 กรัม 85 บาท และก็เล็ก 3 กระปุก 100 บาทด้วยค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวหมวย ทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะ มาจ้าแซ่บๆกันจ้ะพี่น้องหิวข้าวไส้กรอกทรงเครื่องเพิ่นเอิ้นแต่ว่าหมวยว่ามันคือไส้อั่วนะสมุนไพรแน่นแห้งแซ่บไส้กรอกทรงเครื่องกับของเพิ่นเด้อจ้ะ น้ำพริกก็ของเพิ่นเนาะ น้ำพริกปลาร้าผัดแลบโซ่ หอมส้มผัก ไส้กรอกเพิ่น เขาจะยังเป็นแบบว่าเนื้อๆอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นหมูด้วยค่ะลืมบอกแจ่วเลิศแห้ง อร่อย ก็ข้าวสวยก็แซ่บ เพราะว่าเพิ่นเอาไปผัดนะพี่น้อง มะเขือพวง คุยแจ่ว ส้มผักกับแจ่ว สุดยอด พริกปลาร้าผัดแลบโซ่ แซ่บ หอมสมุนไพรไหมพี่น้อง เนื้อแจ่วเพิ่นก็เป็นแบบว่าบ่ละเอียดแฮงเด้อ อันนี้หมวยมักแบบนี้ เคยกินแต่อันนั้นนะพี่น้อง แจ่วบองแบบบ่เอาไปผัด มาซิมแบบผัดเบิ่ง เข้าท่า ถั่วพูลวก ข่าอ่อนนี่มักๆ เลยพี่น้อง หอม ส้มผักกับน้ำพริกปลาร้าผัด แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง อ่อน กระเจี๊ยบ เด็ด ไผที่ว่ามักแบบสมุนไพรหลายๆ แนะนำเลยพี่น้อง แซ่บ แจ่วมันต้องรสจัดเนาะพี่น้อง <coughs> มันจั่งแซ่บ ป๊าดพี่น้อง <coughs> แซ่บจ้ะ น้ำพริกปลาร้าผัดของแลบโซ่ <coughs> เลิศ <coughs> เผ็ดนัว <coughs> หอมสมุนไพร ไส้กรอกเพิ่นยังหอมเลยค่ะพี่น้อง สมุนไพรแบบจัดเต็ม ไส้กรอกทรงเครื่อง <coughs> ถุงนี่55 บาทเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีหลายขนาดเนาะ มีครึ่งโล มีโลหนึ่ง ไผอยากกินก็ <coughs> ทักไปสอบถามเพิ่นได้เนาะ หรือว่าถ้าหาบ่พ้อนะคะพี่น้อง เดี๋ยวหมวยทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ อร่อยมาก ค่ะ สองมัด <coughs> หัวเพิ่นอยากแก่แหน่นิดนึง เริ่มสิแก่ ก็เลยบ่กินนะจ๊ะ แซ่บ พี่น้อง เผ็ดแล้วบัดนี้ <laughs> ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง <coughs> ฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจน้ำพริกแลบโซ่เนาะค่ะ เป็นน้ำพริกปลาร้าผัดเด้อจ้ะ บายลีน่าเนาะ ของแลบโซ่บายลีน่า เพิ่นจะมีกระปุกใหญ่เด้อค่ะ กระปุกใหญ่ 1 กระปุก 85 บาท 2 กรัม แล้วก็กระปุกเล็ก 3 กระปุก 100 บาทเด้อค่ะ นี่น่าจะ 100 กรัมเด้อค่ะพี่น้อง 100 กรัมเนาะ แล้วก็ไส้กรอกทรงเครื่องเป็นหมูเด้อค่ะพี่น้อง สมุนไพรแบบเน้นๆ จัดเต็มหอมมากๆ นะคะ ถ้าผู้ใดมักแบบสมุนไพรจุกๆ แนะนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง คือเก่านะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แล้วก็ถ้าหมวยกินสวนลวด กินมูมมาม กินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูบ้านๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ